สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สี่สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการผลิตลูกไก่เพื่อการขยายพันธุ์ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่รวมทั้งนำไข่ไก่สดซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรภายในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ภายในหน่วยนำไปจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าราคาตลาดเนื่องจากมีการปรับราคาที่สูงขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้บริโภคไข่ไก่ระดับครัวเรือนต่อไปณหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สี่สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรและนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน